ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมช่องแจ็คสามัญชนนะครับ วันนี้อยู่ที่ไร่สามัญชนครับได้เปลือก สับปะรดนะครับมาให้หมูป่ากินนะครับมา กินดีครับผมเปลือกสับปะรดนะครับสำหรับท่านใดที่ หาเปลือกสับปะรดได้นะครับ ภายในตลาดเนี่ยนะเอามาให้เขากินได้นะครับ ถ้าให้กินหลายก็บ่ดีปานใดนะครับเพราะว่า มันเป็นยาถ่ายให้กับ หมูป่าเช่นกันนะครับผม ตอนนี้กินทุกตัวนะครับ กับเปลือกสับปะรด แต่ทุกเทื่อผมจะเอาไปต้มก่อนนะครับเพื่อว่า ความมั่นใจนะครับว่าบ่ให้ มีพวกยาพวกหยังนะครับใส่ความร้อนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น ตัวลูกนะครับ แยกออกมาแล้วครับให้เอามา กินกับพวกตัวใหญ่นะครับเพื่อ ให้มันหัดเลียร่างซะก่อนนะครับ ให้หัดกินอาหารนะครับ พอเขาหย่านมแล้วก็จะปล่อยแม่เขาออกมานำกันนะครับแล้วก็ ถ้าขุนชุดใหม่เพื่อ ให้เขาท้องแล้วก็เอาเขาไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เป็นเปลือกสับปะรดที่ได้จากตลาดนะครับผม เมื่อวานก็ฝนตกนะครับแต่ว่า ดีที่คอกมันเป็นดินทรายมันแห้งเร็วนะครับบ่ซั้นก็แฉะ นะครับ ช่วงหน้าฝน เดี๋ยวสิ คิดว่ามีโครงการว่าสิเฮ็ด ที่หลบฝนให้เขาหม้องนี้นะครับ ตัวน้อยอยู่ข้างในนะครับอยู่คอกลางนะครับตัวกลางสิบ่มี แม่พันธุ์นะครับคอกลางสิเป็นเฉพาะลูกนะครับ แม่พันธุ์บ่สามารถออกมาได้นะครับ เขาไปนอนกับคอกลางนะครับ เป็นเปลือกสับปะรดนะครับ ถ้ามีหลายนะครับแนะนำให้หมักไว้เลยนะครับหมักใส่ถังเอาไว้ ครับเพื่อ เอา น้ำหมักเปลือกสับปะรดนะครับมา กำจัดกลิ่นในคอกหมูนะครับ มีประโยชน์หลายอย่างนะครับสำหรับ เปลือกสับปะรดนะครับ บ่ว่าสิ ฉีดต้นไม้ฉีดหยังได้นะครับ แล้วก็ หมัก ครับ ลดกลิ่น ในห้องน้ำในหยังก็สามารถใช้ได้เบิดนะครับ เป็นข้อดีของ เปลือกสับปะรดกับหมูป่านะครับ พวกใบจั่งซี้นะครับถ้าเราไปต้มนะเขากินเบิดนะครับแต่ว่าถ้าเราบ่ต้มเขาสิกินเฉพาะ เปลือกมันนะครับที่มีรสชาติหวานนะครับ ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์นะครับผม สุดเทื่อสิเทให้กินในรางนะครับ แต่ว่า เพื่อถ่าย คลิปให้เห็นชัดนะครับ เอาลงดินเลยนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่าอยู่ในป่านี่เขากินในดินอยู่แล้วนะครับ บ่เป็นหยังสำหรับ หมูป่านะครับ ธาตุ ความต้านทานของหมูป่านี่มีสูงนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ผมก็นำคลิปมาฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หนึ่งไปหนึ่งกำลังใจนะครับมอบให้กันครับ ขอบคุณครับผม